ธรรมที่เป็นเครื่องกระทำให้เป็นสมณะ 1. พึงศึกษาว่าเราทั้งหลายจะประกอบด้วยหิริ ความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อความชั่ว 2. พึงศึกษาว่าเราจะมี กายสมาจารคือความประพฤติทางกายที่บริสุทธิ์ ที่ตื้นที่เปิดเผยไม่เป็นช่องประกอบด้วยความสำรวม ทั้งจะไม่ยกตนข่มท่านด้วยข้อนั้น 3. พึงศึกษาว่าเราทั้งหลายจักมีวจีสมาจารคือความประพฤติทางวาจาได้แก่คำพูดที่บริสุทธิ์ 4. พึงศึกษาว่าเราจักมีมโนสมาจารความประพฤติทางใจคือความคิด อันบริสุทธิ์ 5. พึงศึกษาว่าเราจักมีอาชีวะคือ ความเลี้ยงชีวิตอันบริสุทธิ์ 6. พึงศึกษาว่าเราจักมีอินทรีย์สังวรความสำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย และมโนคือใจ 7. พึงศึกษาว่าเราจักมีความรู้ประมาณในการบริโภคอาหาร 8. พึงศึกษาว่าเราจะประกอบธรรมะ ของผู้ที่ตื่นอยู่คือไม่เห็นแก่หลับ นอนมากนัก 9. พึงศึกษาว่าเราจะประกอบสติ คือความระลึกได้ และสัมปชัญญะคือความรู้ตัวในอริยบทใหญ่ อริยบทน้อยทั้งหลาย 10. พึงศึกษาว่าเราจักหมั่นชำระจิตใจของตนจากนิวรณ์คือกิเลสเครื่องกั้นจิตทั้งหลาย 11. พึงศึกษาว่าเราจักปฏิบัติสมาธิคือความ รวมจิตเข้ามาให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว ซึ่งเป็นอารมณ์ของสมาธิจนถึงสมาธิอย่างสูง 12. พึงศึกษาว่าเราจะปฏิบัติ อบรมจิตให้เกิดปัญญา ญาณ คือปัญญาที่ อย่างรู้เข้าถึงสัจจะคือความจริง ขึ้นไป โดยลำดับ